Rider Kick เราต้องหาทางออกจากที่นี่ ซ้าย ขวา หน้า แม่งเล่นสองเครื่องเลย อย่าแดกของกู เผลอไม่ได้ และนี่คือความรู้สึกของคุณเวลาคุณระบายสี ไม่เสือกมันออกนอก เส้น โชคดีเพื่อนแล้วเจอกันเจอ เฮ้ยกดไม่ถึง เจ้าเหมียวอยู่นี่หรือเปล่า แรงอีกแรงอีก ไปเลยเฟรมไคเซอร์ อีเดเทนจัมแปก ชุ่มชื้นเลยกู กูจะกลับเชียงใหม่ ไหนทางไปเชียงใหม่ ไม่สวนสัตว์เชียงใหม่ และนี่คือความรู้สึกของคุณเวลาคุณเจอแฟนเก่าและมาพร้อมกับแฟนใหม่ อากาศดีจังเลยเว้ยวันนี้เจอ ไม่จริง ไม่ แล้วเจอโอ้โหภาพบาดตาบาดใจ โชคดีเพื่อน แล้วเจอกันเพื่อน นี่แหละที่เวลากูรอคอยเจอ เมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นวะ อ๋อ กูจำได้แล้ว